สวัสดีครับวันนี้เพจภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลนะฮะก็จะนำเสนอความสุขของคนยุคก่อนนะครับ พาไปรู้จักกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ แกรมโมโฟนนะครับ แกรมโมโฟนเนี่ยเราจะเห็นตาม บ้านเศรษฐีคหบดีนะครับแล้วก็ พิพิธภัณฑ์นักสะสมของเก่า นะครับ เราจะเห็นไอ้เครื่องเล่นปากแตรเนี่ย ประดับประดาตาม ละครทีวี ที่เป็นในสมัยก่อนสมัยปลายรัชกาลที่ 5 เป็นต้นมานะครับ เราคุ้นหน้าคุ้นตากันกับเจ้าเครื่องเล่นแผ่นเสียงตัวเนี้ยนะครับวันนี้ก็จะพาไปรู้จักนะครับแล้วก็แผ่นเสียงเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด3ขนาดด้วยกันนะก็จะมีแผ่นคลั่งนะฮะแผ่นคลั่งขนาด10นิ้วนะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยขนาด7นิ้ว นะครับ แล้วก็ขนาด12นิ้วนะครับขนาดนี้นะ เดี๋ยวค่อยไปชมรายละเอียดกัน ทีหลังนะครับ แผ่น7นิ้วเนี่ยบางครั้งบางท่านเอ๊ะทำไมมีรูใหญ่ๆนะเวลาเล่นเนี่ยเครื่องเล่นเนี่ยเขาจะมีตัวที่ทำให้ใส่ให้กระชับกับ แผ่นนะแล้วมันจะได้หมุนได้นะครับแผ่น7นิ้วนะครับ นอกนั้นก็รูเขาก็พอดีกับตัวแป้นหมุนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเชิญครับ ภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลตอนแกรมโมโฟน หรือเครื่องแผ่นเสียง ในพระราชนิพนธ์ไกลบ้านลายพระราชหัตถเลขาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อคราวเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่ 2 ปีพ.ศ. 2450 ในหลวงรัชกาลที่ 5 เรียกแกรมโมโฟนว่าอ้ายอ้อแอ้ นะครับ ปีคศ 1857 หรือพศ 2400 Leon Scott ก็ได้ผลิตเครื่องที่สามารถบันทึกคลื่นเสียง เช่น เสียงพูดได้นะครับ แล้วก็บันทึกลงในกระดาษเป็นคนแรก ชื่อว่า Phonautograph แต่ไม่สามารถที่จะเล่นกลับเป็นเสียงได้นะครับ ในปีคศ 1877 หรือปีพศ 2420 เนี่ย นะครับ โทมัส เอ็นวาย เอดิสันเนี่ย ก็ได้ผลิต Talkingmachine หรือ Phonograph ขึ้นนะครับ ก็กลายเป็นเครื่องแรกที่สามารถทำได้ทั้งสองอย่าง ทั้งบันทึกเสียงและสามารถเล่นกลับได้ เครื่องนี้เริ่มกลายเป็นที่รู้จักในหลายประเทศนะครับ และเริ่มถูกขายและใช้ในธุรกิจการอัดเสียงต่างๆนะครับ ในปีคศ 1887 หรือพศ 2430 ก็มีการวิวัฒนาการเครื่องบันทึกเสียงนะครับ ชื่อว่าแกรมโมโฟนขึ้น หรือดีสโฟโนกราฟ ก็สร้างโดยอีเมล เบริเนอร์นะครับ กระบอกเสียงเนี่ยเข้ามาเมืองไทยเมื่อช่วงประมาณปีพศ 2420 ถึงพศ 2431 จะได้ยินเขาพูดกันว่าเป็นกระบอกเสียงให้กับรัฐบาลแบบนี้ครับ ผู้เป็นปากเสียงแทนนะครับ โฟโนกราฟ กราโฟโฟน แกรมโมโฟน ไปจนถึงเวอร์ชั่นปรับปรุงต่างๆของเครื่องเหล่านี้ เราเรียกรวมๆว่าเครื่องจักรพูดได้นะครับ หรือ Talkingmachine แผ่นเสียงเนี่ยจะมีขนาด 7 นิ้ว 10 นิ้ว และ 12 นิ้วนะครับ ขนาด 10 นิ้วเนี่ยก็จะเป็นแผ่นคลั่งนะครับก็มี speed ต่อรอบเนี่ย78 รอบต่อนาทีนะครับ บรรจุเพลงได้เพียงหน้าละ1เพลงเท่านั้นบันทึกและเล่นกลับได้หน้าละไม่เกิน 3-5 นาที ต้องใช้หัวเข็มเฉพาะ speed 78 RPM เท่านั้นในการเล่นนะครับ อันที่สองก็คือแผ่นซิงเกิลนะครับ ก็ขนาด 7 นิ้ว ก็มี speed 45 รอบต่อนาที ขนาดพื้นที่ก็จะ จำกัดนะครับก็จะบรรจุเนื้อเพลงได้เพียงหน้าละ 1-2 เพลงเท่านั้นเองนะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นเขานิยมใช้ตามสถานีวิทยุ และร้านค้าทั่วไปนะฮะ ที่ชัดๆเลยก็เป็นตู้เพลงอะนะฮะสมัยก่อนนี่เขา ใช้กับตู้เพลงนะครับ อันที่3เนี่ยก็คือแผ่นลองเพลหรือขนาด 12 นิ้ว ก็จะมี speed ต่อรอบ 33 เศษ 1/3 ต่อนาทีนะครับ ก็เป็นขนาดแผ่นเสียงที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายนะฮะ สามารถบรรจุเพลงได้ครบอัลบั้มนะครับ ในเพจนี้นะครับภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลก็นำเสนอ แกรมโมโฟนนะครับความสุขของคนยุคก่อนนะฮะ ซึ่งในจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็ตามบ้านคหบดีนะฮะนักสะสมของเก่า นะฮะทั่วๆไปก็ยังมีให้พบเห็นอยู่นะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับมาจากหอสมุดแห่งชาติชลบุรีนะครับ ในยุค 50 ปี 60 ปี 70 ปี 80 ปี 100 ปีที่แล้วนะครับคนที่มีฐานะคนที่มี คหบดีที่มีฐานะทางการเงินนะ เขาสามารถมีอำนาจในการใช้จ่ายเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันอย่างไรอยากจะรู้นะฮะก็ติดตามในเพจนี้นะครับก็จะแสวงหาเรื่องราวดีๆของ จังหวัดชลบุรีเรื่องราวดีๆของประเทศไทยในแต่ละเรื่องนะฮะมานำเสนอนะครับ เวลาจะเล่นเราก็ควงเอานะครับใช้วิธีหมุนเอา นะครับเราก็หมุนประมาณให้ตึงมือนะฮะเป็นเครื่องเล่นที่ ไขลานนะฮะไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆนะครับไม่ได้เสียบปลั๊กใดๆ ไขลานอย่างเดียว เคยลองหลายครั้งนะฮะไม่เกิน20รอบนะครับไขไปเรื่อยๆนะจนมันตึงมือรู้สึกตึงมือนะฮะ พอตึงมือปั๊บเนี่ยนะฮะ พอมันหมดปั๊บเนี่ย นะฮะเราก็จะมีตัวปรับ เมื่อไขลานเรียบร้อยแล้วเนี่ย คราวนี้เราก็ปรับตรงนี้ฮะเปิดเนี่ยอันนี้เป็นตัวปรับนะครับมันก็จะหมุนหมุนแล้วก็เอาแกนเนี่ยวางนะฮะ ค่อยๆวางจากรอบนอกนะฮะ นะฮะ เสียงอ้ายอ้อแอ้นะครับ ในหลวงรัชกาลที่5เรียกว่าอ้ายอ้อแอ้เสียงมันเป็นอย่างนี้แหละครับ นะอันเนี้ย ถ้ามาเอาไว้ตรงกลางนะถ้าไปอันนู้นก็จะช้าลงมันก็จะเหนื่อยมันเป็นตัวปรับนะฮะ ปรับรอบนะฮะเราเอาไว้ตรงกลาง นะครับตัวเนี้ย อันนี้เร่งให้เร็ว จำนวนรอบมันจะหมุนเร็วขึ้นนะฮะเสียงฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะ เราต้องมาไว้ตรงกลางอย่างเดียว ถ้าไปตรงนู้นจะเสียงมันจะช้าลงรอบมันจะช้าลงนะครับ เล่นได้เฉพาะแผ่นข้างนะเครื่องเล่นแกรมโมโฟนนะฮะไอตัวเนี้ยหยุด ปุ๊บหยุด นะหยุดเราก็เอาเข็มขึ้นนะฮะ เข็มขึ้นรักษาเข็มไว้ นะครับนี่คือแกรมโมโฟนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในที่ว่ามันมีอะไรบ้างมันเปิดได้นะครับเปิดได้ วิธีเปิดนะไม่ยากนะ ไอตัวเนี้ยเราควงกลับเลยควงกลับจนหลุดมือ นะฮะหลุดมือ เนี่ยเดี๋ยวเราใส่เข้าไปใหม่ข้างในเราจะดูกลไกข้างในมันเนี่ยฮะหลุดมือเลยนะฮะ วางไว้เอาแผ่นออกก่อนนะฮะแผ่นออกก่อน นะครับ นี่แผ่นคลั่งนะฮะ10 นิ้ว มันเล่นได้เฉพาะแผ่นคลั่งนะฮะเดี๋ยวให้ดูข้างใน นะเดี๋ยวดูข้างในเนี่ย นะครับพอเราเอาแกนออกแล้วเนี่ยเราสามารถเปิดข้างในได้นะครับหมุนแกนออกก็จะเป็นกลไกข้างในตรงนี้ก็โล่งๆนะฮะเป็นที่ใส่ของได้นะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู นะครับมันก็ โอเคนะครับมันใส่ของได้นะฮะแต่ว่า ใส่ไป มันใส่ของเล็กๆน้อยๆได้แต่ว่าอย่าใส่ดีกว่านะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นกล่องข้างในนะครับ นะเดี๋ยวถ้าเราจะใช้จะเล่นก็เดี๋ยวเราก็เอาเนี้ย ไอ้ดำเนี้ย นะครับเข้าไปหมุนอีกทีหนึ่งนะฮะก็เล่นต่อเนี่ยฮะความสุขของคนยุคก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็เอาใส่เข้าไปในรูเหมือนเดิมนะฮะที่เราถอดมา ก็หมุนมันจะเข้าไปในล็อกของเขาเลยนะฮะพอใส่แล้วเนี่ย ควงเข้าไปเนี่ย มันก็จะตึงมือละอันนี้ตึงมือปั๊บมันก็จะเปิดไม่ได้แล้วนะฮะเปิดไม่ได้แล้วอันนี้เราก็ควงเหมือนเดิมถ้าเราจะเล่นนะประมาณ20รอบไม่เกินนี้ นะฮะมันก็จะเล่นเหมือนปกติทั่วไปแผ่นก็จะหมุนตัวนี้ เนี่ยฮะ แผ่น7นิ้วเนี่ยถ้าวางในแป้นหมุนมันจะไม่พอดีนะฮะ เราก็จะเอาไอ้ตัวเนี้ยนะฮะ ไอ้รุ่นนี้นะ เอาไอ้ตัวเสริมเนี่ย นะมาใส่ลงไป นะใส่ลงไปแล้วมันก็จะเล่นได้นะครับ เป็นรุ่นที่ใช้ไฟฟ้าแล้วนะฮะเครื่องเล่นแผ่นเสียงรุ่นนี้ใช้ไฟฟ้าแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นกระเป๋าหิ้วนะฮะ ก็เป็นเครื่องเล่นที่เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าละ นะครับ แกนเนี่ยมันไม่พอดีเขาทำแผ่น ขนาด7นิ้วเขาทำแกนมันกว้างไปนะครับ มันไม่พอดีกับแป้น ก็เอาไอ้ตรงนี้เนี่ยที่เขาอยู่ตรงนี้เอามาไว้นี่ซะ มันจะได้หมุนได้ฮะ ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับตอนต่อไปภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชลจะนำเสนอเรื่องราวดีๆของจังหวัดชลบุรีเรื่องอะไรนั้นก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับเราจะนำเสนอความสุขของคนยุคก่อนนะวิถีชีวิตความเป็นอยู่ความบันเทิงสถานที่ท่องเที่ยวของคนสมัยก่อน นะครับก็ติดตามได้ที่เพจนี้เลยนะครับภาพเก่าเล่าเรื่องเมืองชล นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
homelandchonburi.com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com